สวัสดีอีกรอบนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมนะครับวันนี้เจอกันนะครับกับผมสมชาย ขายที่ดินหรือไม่ก็ตาต้องนะครับที่ดินผ่อนได้นครปฐมที่ช่องนี้นะครับช่อง YouTube ตาต้องนะครับ ก็วันนี้นะครับอ่ามาพูดคุยเมื่อกี้ไปพูดอีกรอบแล้ว ถ่ายรูปเป็นนอนปกโปรไฟล์น่าจะไม่ดีนะครับไม่มีใครเข้ามาดูเลยศูนย์คนนะครับเดี๋ยวอันนี้พูดอีกรอบหนึ่งไม่รู้จะมีคนเข้าดูหรือเปล่าครับก็แปลกๆครับวันนี้ แปลกๆมากหรือว่านะครับหรือว่า อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า มีเหตุอะไรหรือเปล่า นะครับเพราะว่าธรรมดาเนี่ยถ้าผม ไลฟ์ทุกทีเลยไม่เคยไม่เคยศูนย์เลยนะ ศูนย์ความเห็นนะไอ้ศูนย์อะไรศูนย์คนเห็นนะ ส่วนใหญ่จะมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับก็ วันนี้นะครับฟุตบอลไทยเจอสิงคโปร์นะครับขอพูดนิดนึงนะครับ ขอพูดนิดนึงบอลไทยเจอสิงคโปร์วันนี้นะครับ ก็โค้ชใหม่นะครับ โค้ชใหม่อะไรก็ใหม่นะครับเขาบอกว่าโค้ชใหม่อะไรก็ใหม่ก็ดีขึ้นนะครับแต่ดูจากฟอร์มแล้ว นะครับก็ต้องดูต่อไปแมตช์แรก ชนะก็บุญแล้วครับผมพูดแค่นี้ไม่โดน สิงคโปร์ก็โอเคแล้วนะครับก็ ฝนอาจจะตกด้วยที่สนามนะครับที่สนามธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้คนไปดูก็ท่วมท้นเหมือนกันนะหมื่นถือว่าเยอะนะเพราะมันเป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับ แมตช์ที่ ไม่ได้สำคัญมากปานกลางปานกลางนะครับ เอ๊ะ วันนี้แปลกไม่มีใครเข้าชมนะครับก็ หรือว่ามันเกิดจากการ stream ผิดพลาด
ห้าชั่วโมงเป็ดอะใช่ไหม ลืมเป็ดเป็ดลืมปิดไลฟ์เหรอ
ใช่เพราะว่าเขา ปิดแล้วยังโหลดอยู่เลยแต่มันไม่รู้มันขึ้นอย่างนั้นให้มันค้างอ่ะมันมันค้างอะเลย มันค้างแล้วก็คือเขาอะปิดไลฟ์ตอนประมาณสี่โมงยี่สิบ
อ๋อ
เขามารับปานินไงก็ขึ้นรถแล้วมารับปานินต่อ
อืม
ก็ว่าปิดแล้วนะ แต่มันก็ยังขึ้น ว่าแล้วมันยังขึ้นไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้เข้าไปในช่องอ่ะ มันขึ้นไลฟ์อยู่ นะครับขึ้นไลฟ์ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนดีกว่า แล้วที่ช่องมันขึ้นยังไงดีวะอยากรู้กัน
ให้ไปเข้าไปดูไหม
ก็เข้าไปดูได้เหมือนกันหมดแหละ
ฮะ
ถ้าเดินเข้าไปดูก็ได้ไงได้หมดแหละ มันเหมือนมันไม่ขึ้น stream ให้เลย จริงด้วย มันขึ้นอะไรอ่ะมันไม่มันขึ้น infinity คืออะไรวะเว้ย
ได้ลูกปลาไม่ใช่
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม เอ้ยมันจะให้พลิกจอเลยวะ เหมือนมันมันเหมือนมันไม่ให้เข้าเลย เหมือนมันประมวลผลเครื่องพี่ต้องอยู่อ่ะ
แสดงว่ามีอะไรผิดพลาดอะไร
อืม กดเข้าไปดูไลฟ์สดไม่ได้ มันจะให้พลิกจอเลยวะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ว่าแล้วธรรมดามันต้องมีคนเห็นแล้ว เป็นอะไรของคุณครับเนี่ย หรือมันหลอนอยู่ครับ คุณหลอนอยู่นะครับ เนี่ยมันไม่ยอมขึ้น stream ให้พี่ต้องเว้ยว่าพี่ต้องกำลังไลฟ์อยู่อะ
ปกติพี่ต้องไลฟ์ต้องมีคนดูอ่ะทำไมพี่ต้องมันมันขึ้นค้างเหรอ
มันเข้าไลฟ์ไม่ได้มันไม่โชว์ไลฟ์เนี่ย ก็เลยงงเลยไง เนี่ยมันไม่โชว์ไลฟ์ธรรมดามันกดปุ๊บมันจะโชว์เลยว่ากำลังเรากำลังไลฟ์อ่ะช่องเราอ่ะ แต่นี่มันไม่เข้าก็แปลว่าคนไม่มีนะครับเดี๋ยวผมขอลงก่อนนะ เครื่องมีปัญหานะครับ เป็นที่อะไรครับ